สวัสดีค่ะ ตุ๊กตาค่ะ
น้ำค่ะ
วันนี้ทีมการตลาดจะมาแนะนำขั้นตอนการจองอบรมออนไลน์
คอร์สขอรับและขอต่อใบอนุญาตแบบง่ายๆกันค่ะ คอร์สขอรับและต่ออายุใบอนุญาตแบบง่ายๆ ไปดูกันเลย อย่างแรกนะคะ เข้ามาที่เว็บไซต์ของทางศรีกรุงกันก่อนค่ะ www.srikrungbroker.co.th ค่ะ ไปกันเลย หลังจากเข้ามาที่เว็บไซต์ของทางศรีกรุงกันแล้ว จะเจอรูปเฮียนะคะ โชว์กำปั้นแบบนี้ค่ะ
มาที่ขั้นตอนการจองอบรม คลิกที่ไอคอนขั้นตอนการจองอบรมต่ออายุออนไลน์ ตรงนี้ ในส่วนนี้สำคัญมาก ๆ เลยค่ะ แนะนำให้ผู้เข้าอบรมอ่านเงื่อนไขให้ครบถ้วนก่อนกดตกลงนะคะ
กรณีการจองอบรมสำหรับพี่ๆสมาชิกนะคะ 1. รหัส AM นะคะ จะต้องใส่ข้อมูลให้ครบ 8 หลักค่ะ ต่อมานะคะ รหัส AG ใส่ข้อมูลให้ครบ 4 หลักค่ะ กรณีข้อมูลไม่ถูกต้องสามารถติดต่อศรีกรุงโบรกเกอร์ได้ทุกสาขาค่ะ หรือติดต่อสอบถามข้อมูลได้ที่ฝ่ายการตลาดค่ะ ผู้เข้าอบรมสามารถตรวจสอบลิงก์สถานะใบอนุญาตตามลิงก์ทางด้านล่างนี้เลยค่ะ สำหรับวันหมดอายุบัตรนายหน้าจะต้องหมดหลังวันอบรมอย่างน้อย 5 วันค่ะ
คีย์ข้อมูลให้เรียบร้อย ตามนี้ 1. ชื่อนามสกุล 2. เลขที่บัตรประชาชน 13 หลัก 3. เบอร์มือถือ และ 4. อีเมลสำหรับคอร์สขอรับบัตรนายหน้า เลขที่บัตรนายหน้า และวันหมดอายุบัตรนายหน้า ตรงนี้ไม่จำเป็นต้องใส่นะคะ
ต่อมาค่ะ หัวข้อใบกำกับภาษีสำหรับผู้เข้าอบรมที่ต้องการใบเสร็จใบกำกับภาษี จะต้องทำการติ๊กเลือกว่าท่านต้องการให้ออกใบเสร็จ และทำการกรอกข้อมูลเพื่อใช้ในการออกบิลใบเสร็จค่ะ โดยใบเสร็จจะถูกจัดส่งทางไปรษณีย์เท่านั้นค่ะ และจะมีค่าจัดส่ง 50 บาทต่อ 1 ใบเสร็จค่ะ และที่สำคัญนะคะ ผู้ที่ต้องการใบเสร็จจะต้องทำการจองผ่านช่องทางออนไลน์เท่านั้น หลังจากเลือกข้อมูลคอร์สเรียบร้อยแล้ว กดบันทึกได้เลยค่ะ ชำระเงินออนไลน์ ระบบจะเข้าสู่รูปแบบการชำระเงิน และจะโชว์รายละเอียดต่างๆ ในการจองอบรม พร้อมทั้งยอดเงินค่าอบรมที่จะต้องชำระ เลขอ้างอิงในการจองอบรมออนไลน์ ซึ่งข้อมูลนี้ผู้เข้าอบรมจะไม่สามารถแก้ไขข้อมูลได้ แต่จะแสดงให้เห็นถึงรายละเอียดต่างๆ กรณีที่กดตกลงเรียบร้อยแล้ว ระบบจะแจ้งเตือน Error รบกวนติดต่อฝ่ายการตลาดค่ะ ต่อมาเลือกประเภทของบัตรที่จะทำการตัดระหว่าง Visa และ Mastercard ระบบจะพามายังหน้า Payment Gateway เพื่อให้ลูกค้าใส่ข้อมูลของบัตรค่ะ หลังจากใส่ข้อมูลของบัตรเรียบร้อยแล้ว ให้กด Pay Now ค่ะ จากนั้นระบบจะแสดงข้อมูลเพื่อให้ลูกค้าตรวจสอบความถูกต้องอีกครั้ง เมื่อข้อมูลถูกต้องแล้วให้กด Continue เพื่อดำเนินการต่อไปค่ะ หลังจากนั้นรอระบบดำเนินการนะคะ ต่อมาค่ะ ให้ลูกค้ากดที่ปุ่ม Request OTP นะคะ เพื่อทำการขอทำรายการต่อไป จากนั้นระบบจะส่ง SMS แจ้งรหัสเข้ามือถือเป็นตัวเลข 6 หลักค่ะ ใส่รหัสที่ได้รับในข้อความ SMS จากนั้นกดปุ่ม Submit ค่ะ
กรุณาอย่าปิดหน้าจอให้คลิกปุ่มย้อนกลับ กดปุ่ม Go back to Merchant Website เพื่อไปหน้าต่อไป หากข้อความในระบบแสดง Your Payment Successful นั่นหมายความว่าการชำระเงินของคุณสำเร็จเรียบร้อยแล้ว จากนั้นให้กด Go back to Merchant Website เพื่อกลับไปที่เว็บไซต์อีกครั้ง ระบบจะกลับมาหน้าเว็บศรีกรุง เป็นอันสิ้นสุดขั้นตอนการชำระเงิน หลังจากที่ดำเนินการจองอบรมเรียบร้อยแล้ว ระบบจะส่งอีเมลไปยังผู้เข้าอบรมค่ะ
เป็นไงกันบ้างคะสำหรับขั้นตอนการจองอบรมออนไลน์แบบง่ายๆ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กิ้งกิ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย